ราคากลางที่ซื้อหากันได้ทั่วไปประมาณ 300 กว่าบาท ยี่ห้อ Precise ผลิตจากโรงงานของ Tooltop รุ่น ET50 ความแม่นยำให้สัก 90% 95% เลย เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ มีหลายท่านสอบถามเห็นผมใช้แทบทุกคลิปเลยที่รีวิวสินค้าอื่นๆ อะไรก็ตาม ก็คือเวอร์เนียร์เป็นเครื่องมือวัดละเอียดใช้กันในแวดวงช่างมาโอ้ยนานมากแล้วครับ ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆก็ใช้มาตลอดนะเรียนช่างกล ที่ผมใช้อยู่เนี่ยตัวนี้ผมใช้มาเกือบ 10 ปีนะฮะแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีอาการ จอ LCD เขา เริ่มจะ burn ผมว่าเปลี่ยน back เปลี่ยนอะไรตามที่เท่าที่จะทำได้มันก็เห็นชัดขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเอามามองใน scene มองในกล้องเนี่ยบางครั้งท่านผู้ชมจะมองไม่ค่อยเห็น ตัวผมเองเนี่ยผมมองเห็นอยู่ใช้ได้อยู่ เป็นยี่ห้อที่ตอนนั้นผมซื้อมาเอง แต่ผมปิดยี่ห้อไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ เดี๋ยวส่งลิงก์มาให้ดูก็ได้ ใช้ทนมากครับ แล้วก็ละเอียดแม่นยำมาก ตัวนี้ตอนซื้อมาใหม่ๆ ผมเคยเอาไปเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นดังๆ ก็ให้ค่าที่ใกล้เคียงกันสุดๆละ แต่วันนี้ผมได้ตัวนี้มา et50 รุ่น et50 รุ่นที่ฮิตมาก มาจากโรงงานของ Tooltop นะที่เป็นสปอนเซอร์เรานี่แหละ แต่ตัวนี้ผมซื้อเอง เขาไม่ได้สปอนเซอร์หรอก เพราะว่าผมจะซื้อมาใช้ทดแทนตัวนี้ เพราะว่าผมต้องรีวิวของ Electronic Digital Caliper ก็จะมีสเปคมาให้ตรงนี้ ขนาดความยาว 150 มม 15 เซน เทียบเป็นนิ้วก็ประมาณ 6 นิ้ว เขาใช้ชื่อแบรนด์มาว่า Precise รุ่น ET50 เนี่ยฮิตมากเลย ถ้าไปเจอใน ออนไลน์ในอะไรหาเจอมาก เป็นงานผลิตเกรดใช้งานทั่วไป ลักษณะของโครงสร้างอันนี้เป็นสแตนเลสทั้งอันเลยอย่างดีเลย ปากจับตัวนี้วัดนอกนะครับ ตัวนี้วัดในงานละเอียดเป๊ะเลยทั้งคู่ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของเครื่องจักรที่มันละเอียดอยู่แล้วครับ วัตถุที่เราจะวัดได้เนี่ยก็ถึง 15 เซนหรือ 155 มม มีคู่มือมาให้ตรงนี้ Measurement length นะครับ ระยะการวัดก็ 0 ถึง 150 มม Resolution ความละเอียดในการวัด 0.01 มม Accuracy ความแม่นยำ ถ้าต่ำกว่า 100 มม ถ้าวัตถุที่เราวัดต่ำกว่า 100 มม จะละเอียดบวกลบ 0.02 ถ้าวัตถุที่เราวัดความยาวมากกว่า 100 มม ความคลาดเคลื่อนจะขึ้นมาเป็นบวกลบ 0.03 Display เป็น LCD Display Power ใช้ถ่านกระดุมอัลคาไลน์ 1.5 โวลต์ก้อนเดียว มีมาให้ใน ชุดด้วยนะ แต่ว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นของที่ มีคุณภาพหน่อย ที่ผมสั่งใช้เนี่ยก็ใช้ของ Maxell นะ แล้วก็มีรายละเอียดของ Part List ต่างๆ ว่าส่วนไหนใช้ ทำอะไรทำหน้าที่อะไรนะ การทำงานแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันว่าเขา ทำยังไง เอาราคาก่อน ราคาตัวนี้เนี่ยไม่แพงถ้าเผื่อเป็นราคาที่เขาขายใน Official เขาเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 300 กว่าบาท ตัวนี้เป็นตัวล็อก เป็นปุ่มล็อก เวลาเราจะเคลื่อนย้ายใส่กระเป๋าเดินทางอะไรไปไหนแล้วก็หมุนล็อกตัวนี้ไว้ก่อนกันเขาเลื่อนเอง เพราะว่าตัวนี้เขาเป็น auto on ตัวนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์ on off กดก็จะ on off สลับกัน ตัวนี้เป็นปุ่ม zero ก็คือ set zero ก่อนจะวัดทุกครั้ง ปรับตรงปากวัดเนี่ยให้ แนบสนิทชิดกันแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงดันฝืนอะไรมากนะครับ แล้วก็กด set zero แล้วก็เริ่มวัดวัตถุที่เราต้องการจะวัด อันนี้ก็คือตัววัดใน ตัวนี้เป็นตัววัดนอก วัดนอกวัดในนี่คือยังไง สมมติว่าเรามีถ้วยอยู่สักใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมใส่พวกครีมจาระบีไว้ข้างล่างนะ ไม่ได้สกปรกอะไรนะครับ ถ้าต้องการวัดภายนอก วัด diameter ภายนอกนั่นก็วัดอย่างนี้ diameter ภายนอกนี่คือ 60 มม 60.13 มม นะครับ วัดตรงก้นถ้วย ตรงก้นถ้วยมันก็จะเล็กกว่า เหลือ 45.61 ถ้าต้องการวัด ภายในใช้อันนี้ นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางภายในเนี่ย ภายในได้ 49.97 ถ้าต้องการวัดความลึกเขามีก้านวัดลึกตรงนี้ เวลาเราหมุนออกมาเนี่ยตัวนี้ก้านตัวนี้จะยื่นออกมา ก้านตัวนี้ใช้วัดความลึก ตรงนี้เอาท้ายด้านนี้นะ ท้ายตรงนี้ตั้งให้ ติดก่อนแล้วก็วัดขึ้นมา ลึกเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น ลึก 24.14 มม ฝานี้ต้องการวัดว่าเขาลึกเท่าไหร่ เราจะไปปริ้น 3D จะไปอะไรก็ตามให้มันเหมือนกับฝาตัวนี้ก็วัด อันนี้ลึก 31.18 ต้องการวัดความหนาของผนังนี้นะครับแล้วก็ วัดตรงนี้ 1.18 มม. อันนี้นะครับนี่ก็คือ การวัดในลักษณะต่างๆที่เราจะนำไปใช้ไม่มีอะไรยากสมัยนี้อ่านค่าก็ง่าย แต่ทีนี้มาดูตัวนี้กันนิดนึงว่าเขาวัดค่าเนี่ยได้ 3 แบบ แบบที่ 1 ก็คือมม.อันนี้จะ default มาที่มม.เลยนะ กดอีกทีนึงก็จะเปลี่ยนเป็น in ตัวนี้ก็เขียนว่า in in นี่มาจากคำว่า inch วัดเป็นหน่วยนิ้ว หน่วยนิ้วก็จะเป็นหน่วยทศนิยมแบบนี้ 1.0.26 ละเอียดมากเลยนะทศนิยมยิบเลย ถ้าเผื่อวัดผิดบางทีก็งงดูหน่วยให้ดีนะ 0.7290 นิ้ว ถ้าเป็นมิลก็กดตรงนี้ดูได้เลยได้ 18.56 มิลประมาณนี้ แต่นี้มีอีกหน่วยหนึ่ง ทับ F F นี่มาจากคำว่า fraction กดไปจะขึ้นมาหน่วย fraction fraction นี่คือหน่วยของนิ้วนะ แต่เป็นนิ้วที่ไม่ได้วัดในหน่วยของ decimal วัดในหน่วยของ fraction ก็คือวัดเป็นเศษส่วน เพราะ 1 นิ้วเนี่ยเขาไม่ได้แบ่ง 10 เหมือนกับมิล 1 นิ้วก็แบ่งเป็นร้อย 128 8อันนี้เขาแบ่ง 128 มา แต่ว่าเวอร์เนียร์บางประเภทบางรุ่นก็เป็น1ส่วน พันนิ้วก็มีนะครับ อย่างที่ใช้ในวงการพวกปืนอะไรพวกนี้นะครับ ปืนขนาดจุด380นะก็คือ 380 ส่วนพันนิ้ว <laughs> เข้าใจป่ะไม่ทราบจะลึกไปป่ะ ก็จะมีแบบ 2 แบบ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะใช้แบบเป็นมาตรานิ้ว ที่คนจีนเขาใช้เป็นมาตราหุนอะไรก็ประมาณนี้ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้1ส่วน4นิ้ว ก็คือเอานิ้วหนึ่งมาแบ่งเป็น4ส่วนนะ แล้วก็อันนี้เป็น1ส่วน4นิ้วที่เขานิยมใช้กันนะครับ1ส่วน4นิ้วก็คือ2หุน ตัวล่างเนี่ยเขาจะละเอียดเต็มที่สูงสุดที่1ส่วน128 ไม่แน่ใจว่าใครจะถนัดหรือเปล่านะ แต่ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ จริงผมไม่อยากได้ตรงนี้ด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันต้องกด3 stroke ใช่ไหมถึงจะมาที่ใช้หลักๆนี่ก็คือมมนี่แหละ ใช้เยอะที่สุดแล้ว ก็ทุกครั้งที่จะเริ่มใช้งานก็ปลดตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไม่ต้องปลดจนหลวมมาก แล้วก็ไม่ได้ต้องบิดจนแน่นมากให้มันประคองตัวนี้ให้อยู่ได้ คือไม่เลื่อนไหลเองง่ายๆนะ ก็เอาให้พอสมควรแล้วก็ set zero ได้ปกติ ถ้าใช้งานเสร็จแล้วอยากจะประหยัดแบตกด off ไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเผื่อไปรอเขา auto off เนี่ยมีเหมือนกันแต่มันนานฮะมันนานมาก ซึ่งมันจะเปลืองแบตไปโดยเปล่าๆเลย ด้านหลังเขาเนี่ยเขาจะมีพวกตารางที่ใช้ในการตาบเกลียวอะไรพวกนี้นะ เป็นค่าชดเชยค่าอะไรต่ออะไร ซึ่งคงไม่ได้ใช้อีกเหมือนกันนะ เล่าไปเดี๋ยวยาวอีกเหมือนกัน ในเวอร์เนียร์ส่วนมากเขาจะมีมาให้เหมือนอันนี้ยิ่งละเอียดเข้าไปใหญ่เลยตัวนี้ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อันนี้ท่านเอาไว้ เก่งๆแล้วเดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจเอง ถ้าจะเปิดใช้ใหม่แค่ ขยับนิดเดียวเขาก็ auto on ตัว scale เขาเนี่ยสกรีนลงมาตรงแผ่นอลูมิเนียมนะ แผ่นเนี้ยที่เป็น plate เนี่ยเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน อันนี้ก็ เป็นแผ่นอลูมิเนียม แล้วก็ไม่ได้สึกไม่ได้เลอะเลือนไม่ได้ลอกไปเลยนะ อยู่มาเป็นจะ10 ปีแล้วก็อยู่เหมือนเดิม ชุดที่เป็นชุดวงจรเนี่ยเป็นพลาสติกนะ แต่เขาเคลือบเป็นสีบรอนซ์มาคล้ายๆเข้ากับตัวเครื่องนะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้เป็นพลาสติก แต่จะมีตรง วงล้อที่ใช้หมุนปรับเนี่ยที่เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยล่ะ อันนี้นะ ถ้าผมจะวัดความยาวมีดเล่มนี้ผมก็เปิดมาเผื่อๆไว้ก่อน แล้วก็วัดอย่างนี้ วิธีวัดว่าไม่ให้ขนาดมันเพี้ยนคืออย่าให้มันเอียงอย่างนี้ ให้มันขนานกับ ตัวนี้นะ ขนานแล้วก็จะวัดได้ค่าที่มันเที่ยงตรง 91.65 คงไม่ยากในเรื่องของการวัด แต่ว่าเอามาคุยกันในเรื่องของการใช้งานและกันว่า เวอร์เนียร์ระดับราคาประมาณนี้จะเอาให้มันมาตรฐาน ทำงานแบบ precision สูงๆ ความแม่นยำสูงๆ มากๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ ใช้งานได้ในระดับทั่วๆไปเนี่ยอย่างผมมาใช้งานเวลารีวิวอะไรให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยว่าตัวนี้ มี ความกว้างเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ความหนาเท่าไหร่ รวมน็อต อันนี้รวมหัวน็อตเข้าไปแล้ว 24 ถ้าไม่รวมหัวน็อต 21.3 ถ้ารวมคลิปเข้าไปด้วยเท่าไหร่ รวมคลิปเข้าไปด้วยเป็น 27.6 อะไรพวกนี้เป็นประโยชน์ต่อการที่เราจะเลือกซื้อหาอะไรสักอย่างนะ แบตเตอรี่ 18650 เนี่ย ด้านนี้มันยังไงมันก็ต้องใกล้ๆกัน 18 อยู่แล้วใช่ไหม 18.38 อันนี้ ทางด้านความสูงเนี่ย เวลาวัดฐานตรงนี้มันจะเป็นโลหะ ตรงนี้จะเป็นโลหะ ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยมันจะชนกันตรงนี้แหละ ระวังให้ดีเลย เขาถึงต้องใช้เป็นเวอร์เนียร์พลาสติกเข้ามาแทนนะ แต่ว่าถ้าไม่มีเวอร์เนียร์พลาสติกก็ต้องวัดอย่างมีเทคนิคมีอะไรระวังนิดนึงอ่ะ ต้องใช้มือหรือใช้อะไรดักตรงนี้ไว้ไม่ให้มันเข้าไปโดนขั้วบวกได้ตรงนี้นะ ด้านนี้ก็ 65 18650 นี่มาจากอันนี้แหละ 1865 แล้วก็ทุกครั้งก่อนจะเริ่มก็ดู zero ให้ดีก่อนว่าเขาอยู่ zero จริงๆจังๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือใช้ถ่านที่ดีมีคุณภาพ เพราะว่าถ้าถ่านไม่ดีเนี่ยก้อนนี้นะ อย่างที่ลูกค้าเขาติดกล้องมาเนี่ย สนิมกินทั้งก้อนเลยมันดำเลยมันจะมีไอของสารเคมีที่อยู่ในนี้ที่มันระเหยออกมาตามซีลตามขอบพวกนี้นะครับ มันทำให้ไหลเข้าไปในวงจรทำให้วงจรเสียหายด้วยนะ ใช้อย่างน้อยเอาของแท้นะ ถ้าไปซื้อในเซเว่น LR44 ของแท้เนี่ย ล่าสุดที่ผมดูราคามา LR44 เนี่ยคู่ละ 55 บาท มันก็แพงไปนะ แต่ผมก็ซื้อ Maxell มาใช้กับงานซ่อมกล้องของผม ก้อนหนึ่งตกประมาณไม่ถึง 10 บาท แต่แท้จากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเลย ถ้าไปเป็นของ Maxell แบบเทียม ผมไม่มีแล้วทิ้งไปหมดแล้ว ก็ประมาณก้อนหนึ่ง5 บาทเอง ซึ่งมันก็ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะ ระเบิดคาโต๊ะทำงานผมเนี่ยมีบ่อยๆเลย จนคนที่บ้านเขาชินกับไอ้เสียงระเบิดบนโต๊ะผมละ อันนี้ใส่เข้าไปเขาก็ทำงานเลยนะ ไม่ต้องปิดฝา แต่ฝานี่เขาปิดไว้กันแบตมันหลุดมันร่วงมันหล่น กล่องที่ให้มาก็เป็นกล่องพลาสติกแบบพลาสติกเหนียวนะครับ ไม่ได้เป็นกล่องพลาสติกกรอบๆก็เอาไว้ใช้งานได้ เพราะเวอร์เนียร์หรือเครื่องมือวัดทุกอย่างเนี่ย การตก การหล่น การกระแทกเนี่ย โอกาสที่มันจะคลาดเคลื่อนมันจะเยอะมาก พอผิดไปแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันก็มั่วไปหมดแล้วทีนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันตัวนี้ ถ้าเป็นราคากลางที่ซื้อหากันได้ทั่วไปเนี่ย ประมาณ 300 กว่าบาท ยี่ห้อ PRECISE แต่ว่าผลิตจากโรงงานของ Tooltop เนี่ยนะ รุ่น ET50 ราคาถือว่าไม่แพง ถือว่าถูกมาก ความแม่นยำเนี่ยก็ผมให้ 90-95% เลย แบตเตอรี่หาง่าย สวิตช์ควบคุม control ง่าย สิ่งที่เหมือนจะดีแต่ผมกลับไม่ค่อยชอบก็คือมีไอ้ fraction มาด้วยเนี่ย ซึ่งมันเวลาจะเปลี่ยนโหมดมันต้องวนเลยมาอีกหนึ่งที ต้องกดไปอีกหนึ่งทีถึงจะกลับมาที่มินเหมือนเดิม เพราะว่ามันจะเป็นโหมดที่แบบหมุนวนมา 95% 99% เลยดีกว่า ผมใช้เป็นมิน ไม่ได้ใช้เป็นนิ้วนะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีมันเผลอไปโดนไง แล้วก็มันก็จะรำคาญนิดนึงอะต้องจึ๊กจักจึ๊กจักกดสองรอบสามรอบก็มันจะกลับมาที่มิลได้นะ เรื่องของการใช้งานทั่วๆไป ห้ามตก ห้ามเอาไปงัด เอาแงะ เอาไปเคาะ เอาไปอะไรทั้งสิ้นเลย มันแม่นกว่าอย่างที่เป็นพลาสติก อย่างพลาสติกเนี่ยมันดีอย่างเดียวคือเวลาวัดขั้วแบต ตัวนี้ไม่ได้เน้นอะไรครับ ผมซื้อมาใช้แก้ขัดแทนตัวนี้ที่มันจอมองไม่ค่อยเห็น ผมมองเองวัดเองเนี่ยผมเห็นอยู่นะ ผมใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าเวลาเข้าเฟรมเข้าซีนแล้ว ท่านผู้ชมดูไม่ค่อยเห็น ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ